สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถเชฟโรเลต CRUZE นะครับ แอล เอส นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse นะครับ รุ่น สิบสาม สเต็ปนะครับ ตัวนี้เพื่อลูกค้าเข้ามาติดเพื่อที่จะให้รถเนี่ยมีการออกตัวที่ดีขึ้นนะครับ รถไม่รอรอบนะครับ คันเร่งจะเบาขึ้นนะครับ แล้วก็จะกดเร่งแซงนะครับ รถคันหน้าได้อย่างมั่นใจนะครับ คันนี้จะเป็น CRUZE นะครับเชฟ CRUZE ปี สองพันสิบสอง แอล เอส นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าลูกค้าเลือกติดตั้งกล่องไว้ตรงไหนนะครับ แล้วก็ปลั๊กเสียบเป็นอย่างไรอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับ CRUZE นะครับปลั๊กคันเร่งนะครับ ก็จะอยู่อยู่เหนือแป้นคันเร่งนี้นะครับ เราไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แค่เสียบเข้าแทนปลั๊กเดิมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีปลั๊กจะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่สีส้มๆตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็แค่เสียบนะครับปลั๊กของคันเร่งเรานะครับ ตัวเดิมจะอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ก็มัด cable tie เก็บงานให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กของกล่องคันเร่งนะ ตัวล่าง ตัวบนนู้นนะครับ ที่เก็บไว้เป็นปลั๊กคันเร่งเดิมของรถนะครับ เป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ แค่เสียบนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ใช้งานได้ทันที รับประกันว่ารถออกตัวดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งการใช้งานของกล่องนะครับ กล่องลูกค้านะครับ ก็เลือกติดไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ของพวงมาลัยบริเวณนี้นะครับ จะได้กดใช้งานได้ง่ายนะครับ ดูตัวเลขได้ชัดเจนนะครับเวลาขับขี่นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับกดเปลี่ยนกดเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ มีปุ่มอยู่นะครับสังเกตว่าเป็น Speed Rider Extra นะครับ Jumper Horse นะครับ ก็กดนะครับตรงนี้ศูนย์คือการปิดกล่องคันเร่งใช้คันเร่งเดิมของรถนะครับ เมื่อเรากดไปอีกหนึ่งครั้งได้เป็น step หนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าเลือกใช้ได้สองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะสามารถเลือกได้แปดระดับนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก feel การขับขี่ที่เราชอบได้ถึงแปดระดับเลยนะครับ ว่าชอบ feel ไหนเลขอะไรนะครับ นอกจากนั้นยังมีโหมด A นะครับ เป็นโหมด auto นะครับ คือกล่องจะคำนวณค่าให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เรากดจากคันเร่งนะครับ ว่าเรากดลึกเท่าไหร่เป็นเลขเป็นระดับอะไรนะครับ กดเบาก็จะเป็นระดับอะไรประมาณนี้นะครับ โหมด B นะครับ คือโหมดขึ้นเขานะครับ ก็จะทำให้รถเราเนี่ยเวลาขึ้นเขาเนี่ยมีแรงนะครับ ฉุดที่ขึ้นเขาได้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตรงนี้ลองลองลองใช้ดูได้นะครับ โหมด C คือโหมดปิดควันนะครับ ที่มีมาให้ใน Speed Rider Extra ตัวนี้ด้วยนะครับ ปิดควันดำนะครับ ส่วนโหมด H นะครับ จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับนี่จะเป็นลักษณะการโชว์ท่อไอเสีย เสียงท่อไอเสียเดินหอบนะครับศูนย์เป็นการปิดกล่องเหมือนเดิม แค่นี้เองนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานนะครับ กับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ สินค้ากล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse X-Tra ตัวนี้ผมรับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ มีปัญหาเราดูแลให้หลังการขายนะครับ นะครับ สามารถติดตั้งนะครับ ใช้งานได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ลองสอบถามมาครับ ถ้าใดสนใจ ทางร้านรับประกันนะครับ ติดตั้งแล้วไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ ทางร้านเรา OBD SHOP ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิว กล่องคันเร่งไฟฟ้า สิบสาม สเต็ป Speed Rider Extra Jumper Horse นะครับ สำหรับ เชฟโรเลต CRUZE นะครับ คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับผม